วันนี้พระร่วง ปางเปิดโลกครับผม <coughs> มาดูครับ ปางเปิดโลกนี่คือพระร่วงปางเปิดโลกครับผม หาชมได้ยากครับ ทุกวันนี้นะไม่อาจจะไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ครับผมครับ นี่คือปางเปิดโลกครับ เปิดทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่าง ที่มาปิดกั้นขวางทางเราครับดูครับ เห็นไหมครับ ดูด้านหลังครับ นี่ครับความสวยงามครับ ดูการขึ้นไขตะกั่วครับผม นี่ตะกั่ว เนื้อตะกั่วสนิมแดงครับผม ดูครับเพื่อนดูครับ เดี๋ยวกล้องส่องให้ดูครับด้านหลังครับ ดูนะครับ นี่คือพระร่วง พระร่วง หลังลายผ้าครับผมดูครับ แต่ไม่ได้เป็นตะแกรงครับลายผ้าแบบเป็น หลุมเป็นบ่อเล็กๆขึ้นน้อยขึ้นไปครับผมดูครับ ดูครับเห็นไหมครับ ดูคราบไขตะกั่วครับเห็นไหมครับ ดูเนื้อในเนื้อครับผมดูครับ เห็นไหมครับขาวเหลืองส้มแสดแดงครับผม ดูครับธรรมชาติสุดๆครับ ดูครับผม เดี๋ยวมาดูด้านหน้าครับผม ครับดูครับ <coughs> ความสวยงามของพระร่วง ปางเปิดโลกครับผมครับ ดูครับสวยงามครับ ดูครับ ถ้าเราดูเป็นแล้วหาไม่ยากครับผม ดูครับ การดูครับการขึ้นสนิมครับ ก็เหมือนกับ ผมจะเปรียบเทียบกับ ก้อนหินลูกรังครับเพราะอายุเขาก็น่าจะได้ไล่กันครับผม อันนี้ก็น่าเกือบพันปีครับ แต่ว่าก้อนหินลูกรังก้อนนี้เห็นไหมครับ หินลูกรังนี้ก็โอ้น่าจะหลายร้อยน่าจะเป็นพันปี น่าจะอยู่ ราวๆโอ้หลายร้อยหลายร้อยพันปีครับเป็นหมื่นปีก็ไม่รู้ครับผม หินลูกรังนี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูครับดูครับ ให้ดูเนื้อตัวนี้ก่อนครับผม พระร่วงครับดูครับไปดูครับส่องให้ดูเนื้อครับดูครับ วันนี้ไหมครับ นี่ครับดูครับ ดูครับ นี่ขาวเหลืองส้มแสดแดงครับ แดงออกสาสาม่วงม่วงไม่ไหม้เข้มๆไปครับครับ เห็นไหมครับ ดูครับดูครับสวยงามครับสวยงามดูคราบไขขึ้นครับ เพื่อนดูครับเห็นไหมครับ ไขขึ้นขาวเหลืองส้มแสดแดงครับ แดงออกสาสาม่วงม่วงครับผม ครับ ดูตรงปลายจมูกครับเห็นไหมครับ ขาวเหลืองส้มแสดแดงครับ ดูครับธรรมชาติสุดๆครับ ดูครับผมสวยไหมครับ ดูครับถ้าเราล้างคราบไขออกแดงทั้งองค์นะครับเนี่ย ดูครับดูครับเห็นไหมครับ ดูแดงสาๆในเนื้อนะครับผมคราบไขโปะคลุมอีกทีนึงครับ ดูครับเบาคุมสนิมแดงทีนึงครับ นี่คือพระกุครับผม สนิมแดงครับดูครับพระร่วง ปางเปิดโลกครับดูครับโอ้ยขึ้นสวยงามจริงครับ ดูครับตรงนี้ดูครับ เห็นไหมครับ ขึ้นสวยงามจริงครับ สวยงามครับ สุดยอดจริงครับตรงนี้ครับ ดูครับ นี่ครับเปรียบเทียบก้อนหินดูครับ นี่หินลูกรังเห็นไหมครับ นี่เดี๋ยวจะส่องให้ดูครับ เพื่อนดูนะครับ นี่ครับดูครับ นี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับขาวเหลืองส้มแสดแดงแดงออกสาสาม่วงครับนะครับ นี่คือธรรมชาตินะครับขาวเหลืองส้มนะครับเนี่ย ขาวเหลืองส้มครับ ดูพานะครับ เห็นไหมครับนี่ขาวเหลืองส้มครับแสดแดงเหมือนกันครับ ธรรมชาติ ดูครับเห็นไหมครับ ขาวเหลืองส้มแสดแดงสาสาม่วงม่วงดำดำไปครับเข้มๆไปครับ นี่ธรรมชาติของจริงครับ นี่การดูพระแท้ดูผมดูอย่างนี้ครับ <coughs> ผมชอบดูด้วยตัวเองครับผม ศึกษาหาด้วยตัวเองครับ ภูมิใจมากเลย ดูครับนี่ครับอืมอืมโอ้โห ไม่อายเนาะ ดูครับดูดูดู สวยงามจริงครับตรงนี้ สวยงามสุดๆครับดูครับ ดูครับไม่กล้าไผ่ครับดูครับขาวเหลืองส้มแสดแดงครับดูครับ เห็นครับ ดูครับผม ขาวเหลืองส้มแสดแดงครับ สวยงามสุดๆครับดูครับ นี่คือพระแท้ครับ ดูครับ ดูครับนี่ครับ นี่พระแท้ดูครับ คือว่า เหี่ยวฉ่ำนวลประมาณนี้ครับผม ขาวเหลืองส้มแสดแดงครับดูครับ นี่ครับ สวยงามครับ